สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง PANKANOK เองนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile อันนี้ผมก็เล่นเป็นแล้วนะ เพราะเมื่อก่อนผมก็เล่นไปมา วันหนึ่งอะนะ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ใครจะลบไป แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าใครลบไป เพราะว่าไอเนี่ยอะไรนะ ไอ มันลบมันโดนลบเองอะ แล้วผมต้องมาโหลดใหม่เลย น่าจะโหลดไม่ยากไม่แบบไม่รอนานนะดูดิข้ามไปแบบ เยอะเลย เพิ่มทีละ9โอเคอนุญาต เดี๋ยวเราจะเข้าทาง ป๊าป๊าเราเข้าทาง Apple ใช่ปะ
Free Fire เหรอ Facebook
มันไม่ใช่ Free Fire Call of Duty Mobile
เอาเลยแม่กดเลย
ล็อกอินหรือสร้าง ยังไงเข้าได้แล้วทุกคน กดยืนยันทุกคน กดยืนยันอีกครั้ง วันนี้เราจะเล่นแบบเหมือนเดิมนะครับ
ใส่แว่นตาดูดิ
ชื่อว่าอะไรดี
PANKANOK ไปแล้ว
ไม่นี่ของป๊าป๊ามันก็ต้องชื่อของป๊าป๊าเผื่อพี่นกโหลดในนั้นแล้วมาเล่นด้วยกันด้วยไง
อ๋อได้โอเค
นักกรนะ
N A
N A
G O R N
G
O
O
R
R อยู่ไหนเนี่ย
R นั่นไง N โอเค
นักกร
ใส่ชื่อด้วย
ยืนยันด้วยดิ
อืม
ยืนยันอีกครั้งถ้าไม่ยืนยันชอบมาตลอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวลงเครื่องหมาม้าแล้วมายิงกันนะ
ชื่อถูกใช้งานแล้ว
โอ้แสดงว่าเคยสมัครแล้ว
เอา
หรือว่าเอาใส่เพิ่มไป13 13ไป
ทำไมไม่เอา A A
A A A ไปเออ A A A
A 73434ไง
อ่า
ไหมเอาไหม
7A 34
นั่นแหละ
เอาดิ 7A
ทำไมไม่เขียน
ตัวเลขอยู่นี่
7
7 A
A 3 4 7 A 3 4นะครับ
34 เออ
อ้าว
นี่โอ้โหมาแล้ว
7 A 3 4 A A โอเค ริกิตากาติกุริกิตากาตา
แล้วเขาทีมมาแล้ว
กุริกิตากาติ ยังทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ฝึกกันให้ตอนแรกอะให้เราทำอย่างนี้ อย่างนี้แล้วเราก็อย่างนี้โอเคแล้วเราก็หมุนตัวเราก็หยิบเดินไปอย่างนี้ แล้วก็กดปืน แล้วเราไปตรงนี้ แล้วเรา ก็ดูตรงนี้ แล้วก็ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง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 อุ้ย
ยิงออโต้อะ
ไม่ใช่ auto ไง แล้วเราก็ นี่ reload นะครับกดนี้ reload
ยอด
นี่ไง โอ้ยิงหัวยิงหัว นี่ทุกคนนี่คือการสอนนะครับทุกคน อ้าวนี่ กดการตั้งค่า กดแบบนี้กดแบบนี้ โอเค โอเค นั่นไงว่าแล้วนะ หัว ถ้า คนอาจจะแพ้กันยิงหัวนะครับ เราไม่แพ้ โอ้ Factory ผมอ่านเป็นนะครับภาษาอังกฤษ factory Factory แปลว่าสำเร็จนะครับ
อะไรนะวะ
เรามี100 บาทแล้วก็ซื้อปืน ซื้อ ทุกคนวันนี้ผมก็ได้ปืนนะครับทุกคนนี่ป้าดูปืน เท่ ก็เป็นของคุณ ยินดีด้วย นี่ โอ้นี่ก็เป็น เรากดนี้ กดปืน นะ ก็ได้อยู่นะ กดนี้กดนี้ กดไปต่อกด แบบนี้ดีกว่า กดเริ่ม มันจะเป็นด่านหนึ่งนะครับของ มันจะเป็นแมปหนึ่ง ของที่เราเล่นนะครับอันนี้เราจะเล่นเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันแล้วป้าจะมาเล่นนี่พี่หนกจะเล่นโชว์ป้าก่อน จะเล่นพี่หนกจะฆ่าได้เท่าไหร่ ให้เรากดเลือก ปั้นกันเลย อ่ะ
We've taken the lead. Contact with enemy. It's too close. Fight harder.
ด้วย
We've taken the lead.
ใช่ดี
Recon standing by. UAV recon is standing by. Killer drone on standby. Hunter killer drone deployed. UAV online. Predator missile awaiting orders.
เฮ้ย
Friendly Predator missile inbound.
โอ้พังทุกคน ตายแล้ว นี่ไงคือตัวดีแล้ว โอ้ มันอยู่หลบอยู่ไป นั่นไงเพื่อนยิง นั่นไงอยู่บ้านนั้น ใช่ไหมใช่
Keep on them. We're winning this one.
อยู่ไหน ตายหมด
Targets in sight!
เฮ้ยทิ้งปืน เฮ้ย เย้ Factory ชนะแล้วครับ ก็ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ผมทำได้ที่หนึ่งครับ
Nice work. Well done.
โอเค level up level 2แล้วนะครับทุกคน เย้ ไปต่อนะครับ กดไปต่อไม่ต้องรอช้าอะไรนะครับ กดเพื่อดำเนินการต่อ กดไปต่อ อัปเกรด M4 ของคุณ ด้วยการใช้ยิง เฮ้ย เขาบอกว่ายิงใน แม็ก ฮะ ยิงในแม็ก มันขอบอกว่ายิงในแม็ก รู้ปะ เขาบอกว่ายิงในแม็กแปลกปะ เนี่ยให้ยิงในแม็กสักว่าอะไร ยังไง ไปต่อ กดนี้ กดนี้ มันนานมาก มันนานมากอะทุกคน นานที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งรัฐเพนซิลเวเนีย ของเราเลยนะครับ ครับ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  รัฐเพนซิลเวเนียผมไม่บอกว่ารัฐเพนซิลเวเนียคืออะไร ยินดีด้วย โอเค กดอะไรดี เนี่ยมันนานมากทุกคน กดนี่ แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด ลูกระเบิด ลูกระเบิดภาษาอะไรไม่รู้ดูดิ เนี่ยอะไรเนี่ย นี่ไม่ มันบอกว่าให้เติม XP ด้วย อัปเกรด อัปเกรดนะครับ กดใช้ กดใช้ไป level up กดนี่ บอลต่อครับ มันนานมาก หยุด หยุดได้เหรอ กดนี่ กดนี่ นี่ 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 รับโบนัส กดนี่ หาคนเพิ่มก่อน ส่งคอม ส่งคำ โอเค ลงต่อแล้ว ลงต่อแล้ว ไปดีกว่าไป ไปดีกว่าไป มีใคร นี่ไงมีเพื่อนอยู่แล้ว มีนกรด้วยนกร 7A34 นะครับ ไอ้ผมเป็นคนตั้งนะ
Taking the lead. Lost the lead.
รับคุณไอ้ 7A34 เป็นแต่ ก็ คือเล่นละครไม่เป็นแต่เราเป็นคน แต่แล้วก็ ย่อเข้าไปย่อเข้าไป ย่อเข้าไปเพื่อจะเจอ
Enemy contact.
Reload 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 ตายตายตาย เจอไปอยู่ตรงนี้ อยู่ อ๋อ นี่ไงระเบิดประตูระเบิดรถ ไปไปไป เราต้องระวังรถที่ระเบิดด้วยนะครับ อันตรายมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ IQ 2 IQ 300
Recon standby. Repeat, UAV recon standby. Hunter killer drone on standby.
เฮ้ย
UAV online. Changing mag. Target down. Reloading. Predator missile on standby.
โอ้เบา
Hunter killer drone deployed.
ก็ไป
Target's in sight. UAV online. Changing mag. Enemy down. Enemy down. Frag. Contact with enemy. Sniper down. Need backup. Target down. Objective almost complete. Keep it up. They're hurting. Keep fighting. Reloading. Cover me.
ไปไปไป มีคนคนนี้ นี่
Enemy down.
ต่อจะขึ้นมาได้ทุกคน ไม่มีตัว นี่ใครจะที่หนึ่งไม่ใช่ผม ที่สาม ผมไม่รู้นะใครที่หนึ่ง มีไม่ค่ะ ผมที่สองนี่ ได้1,000นะ มันเป็นผู้หญิงด้วยนะครับมันบอกก็ไม่ค่ะ ผมเป็นนักกรอนะครับ นี่ผมเป็น PANKANOK นะผมบางทีผมจะเล่นได้ไงอันนี้ผมเลเวล3แล้ว ผมอยากเล่นอีกครั้งอ่ะ ไม่ใช่แบบเดิม แบบเดิมเว้ย ไม่แบบเดิมถูกปะไม่ใช่แบบเดิม เขาก็แม่แบบโนลี่ อะไรอย่างนี้แบบอะไร โนบี้อะไรเป็น
Lost the lead. Tied for the lead.
เปลี่ยนปืน
Lost the lead.
บ้าบ้าบ้า กำลังส่องเลยนะ วน ลง มันก็ปีนได้นะแค่กระโดด ไม่ยากเลย มีคนระเบิด ระเบิด นี่ระเบิด ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไปสองคน โอ้
Recon ready for deployment. Hunter killer drone ready for deployment.
ไปเลย
Fight harder.
ไหน
Predator missile on standby. We've taken the lead. Tied for the lead.
สองคนเลยอ่ะไอ้บ้า อ๋อนี่มันยิงเพื่อนเขา แล้วเพื่อนเขาตาย แล้วเขาก็ยิงพี่หลงนะครับ เวงก็ตายกู วิ่งไปเลย เจ้าต้องโดนเนี่ย ไอ้เจ้าตัว
UAV online.
โอ้โหสวัสดีครับเรื่องครับผมยิง2 ต่อ 2 ต่อบอกเลย2 ต่อ 2 ต่อ
Reloading. Cover me. Target down. Contact with enemy.
โอ้ยมันมีข้างหลังบ้านผม
Target down.
นี่ไอคิว200
Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone. UAV online.
ตกใจหมด นี่พี่นึง 2 ต่อ2 ต่อ 2 ต่อ 2 ต่อโหมันมีข้างหลังด้วยลืมดูข้างหลัง ไปไปไป นี่ไงนี่ไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว สอง ใจหมดตกใจหมดเลย
Headshot.
นั่นไงว่าแล้ว
Losing the fight. Need backup. Grenade out. Team.
เรือ ไอคิว ไอคิว
Contact with enemy. Hostile Predator missile inbound.
บ้านมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไป ไรสาระไรสาระ ไรสาระ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้แค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พบนะครับ เดี๋ยวเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ถึงประมาณ 5,000 ไลค์ เอา 9,000 ไลค์เลยแล้วก็กด subscribe ให้ถึง9 ล้าน subscribe นะครับ โอเคบ๊ายบายนะครับถ้าคนกดถึง 9,000 9 ล้านไลค์ผมจะทำ9 ล้าน9ละ ประมาณ20 ล้านอ่ะผมก็จะทำการ นี่ผมก็จะทำการ ไปทำการ ไอ้นี่ไปหา คนที่ติดตามแล้วผมก็จะทำการ เอา iPad ที่ แท็บเล็ตที่ทุกคนไม่เคยเห็น อันจะเป็นของผมเท่านั้น โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พบนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอซื้อ iPad ใหม่ก่อนบาย